ครับสวัสดีครับผมธาราอสังหาปราจีนนะครับวันนี้พาท่านผู้ชมนะครับมาชม ที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับพื้นที่ตรงนี้นะฮะ อยู่ตรงถนนสุวรรณศรนะครับหมายเลขสามสิบสามนะครับที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหน้าธารานะครับที่รถวิ่งมานะครับ เส้นนี้ก็จะวิ่งไปนะครับด่านปอยเปตนะครับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้นะครับ เป็นที่ดินที่ต้องการที่จะขายนะครับ ที่ดินที่ต้องการที่ต้องการที่จะขายตรงนี้นะครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับยี่สิบไร่นะครับเดี๋ยวธาราพา เดินข้ามไปชมนะครับ หน้ากว้างนะครับประมาณหกสิบแปดเมตรนะครับตรงนี้นะครับ ติดถนนสี่เลนเลยนะครับตรงนี้นะครับ ล้อมรั้วเรียบร้อยนะฮะภายในแปลงนะครับก็จะมี ไม้หอมนะครับหรือว่าไม้กฤษณานะครับ ซึ่งทางเจ้าของนะครับต้องการที่จะขายนะครับ สอง option นะครับที่ต้องการที่จะขายให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่สนใจนะฮะตรงนี้นะครับ option แรกนะครับราคาไร่ละหนึ่งล้านนะครับยี่สิบไร่นะฮะก็ยี่สิบล้านนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆนะครับต้องการ ไม้หอมไม้กฤษณาตรงนี้ไปด้วยนะครับ ก็เพิ่มมาอีกสิบล้านนะครับ ไม้ทั้งหมดเนี่ยนะครับประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ต้นนะครับตรงนี้นะครับอายุไม้ประมาณสิบเจ็ดปีนะครับในกรณีที่ พี่ๆชอบ option สองนะครับตรงนี้ก็ลองมาคุยได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าซื้อแต่ที่ดินเปล่านะครับก็ ยี่สิบล้านนะครับยี่สิบไร่นะฮะตรงนี้นะครับ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับทางผู้ขายออกนะครับตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวธาราพาเดินไปดู นะครับ ข้างในนะครับดีกว่าเดินตรงทางที่มันเดินสะดวกนะฮะ สไตล์ธาราก็คือพา ลุยอยู่แล้วนะครับตรงนี้ ภายในแปลงนะครับก็จะมีกระท้อนบ้างสลับกับขนุนนะครับและก็มะไฟนะครับมังคุดก็มีนะครับไม้ประดู่ก็หลายต้นนะฮะเนี่ยอย่างเช่นไม้ประดู่ตรงนี้นะครับ ไม้ประดู่ก็โอ้โหอันนี้น่าจะประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับ นะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากกรุงเทพนะครับประมาณหนึ่งร้อยกิโลนะครับ วัดจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับวิ่งมาเส้นนะครับคลองหนึ่งถึงคลองสิบหกนะครับตัดเข้าถนนสามศูนย์ห้าจังหวัดนครนายกนะฮะและก็ เข้ามาถนนหมายเลขสามสิบสามนะครับจังหวัดปราจีนนะฮะตรงนี้ นะครับเส้นนี้ก็เป็นเส้นยุทธศาสตร์นะครับในการขนส่งสินค้านะครับข้าม ไปยังประเทศกัมพูชานะครับ ห่างจากจังหวัดชลบุรีนะครับประมาณหนึ่งร้อยเมตรเช่นกันนะครับ หนึ่งร้อยกิโลนะครับไม่ใช่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเมตรนะขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ หนึ่งร้อยกิโลนะครับ แล้วก็ห่างจาก สามแยกสี่แยกกระบินนะฮะไม่ใช่สามแยกครับสี่แยกกระบินหรือว่าสามแยกสี่แยกทหารนะฮะสามทหารนะครับขออภัยนะ สี่แยกสามทหารตรงนั้นนะครับก็เข้ามาถึงตรงนี้ก็ประมาณยี่สิบกิโลนะครับตรงนี้ ครับอันนี้ก็เป็นสภาพแวดล้อมนะครับภายในแปลงนะฮะตลอดยาวลงไปเลยครับประมาณสี่ห้าร้อยเมตรได้นะครับ เดินนี่เหนื่อยครับไปกลับ เดี๋ยว นะครับขนาดต้นนะฮะ
ทางบนต้นงามแม่ไทย
นี่ นะครับ เเดี๋ยวต้นฝั่งนี้นะฮะก็เป็น อ่าอีก ฝั่งหนึ่งนะฮะตอนนี้ต้นโตหมดแล้วนะครับ สามารถที่จะตัดขายได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นไม้หอมกฤษณานะครับ ในอำเภอประจันตคามนะครับ ก็มีโรงกลั่นนะฮะ โรงทำน้ำหอมนะครับ ส่งไปยัง อ่าภาคตะไออะไรนะตะวันออกกลางนะฮะส่งไปยังตะวันออกกลางนะครับ ตรงนี้ นะครับกำแพงตรงนี้นะครับก็ ก็ถึงเขตแดนที่ ที่ของยี่สิบไร่นะครับ ตรงนี้นะฮะ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ ตรงนี้นะฮะ ภายในแปลงนะครับ ก็จะมีบ้านพักคนงานหนึ่งหลังนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ปัจจุบันนะครับ ก็จ้างนะครับ ทาง เจ้าของที่ครับก็จ้างนะครับ คนดูแลอยู่นะครับ เป็นสองผัวเมียนะครับ ที่ช่วยกันดูแลนะครับ แล้วก็มีน้ำระบบน้ำประปานะครับ เดี๋ยวมีบ่อหนึ่งลูกเดี๋ยวธาราพาเดินลงไปชมนะครับ บ่อหนึ่งลูกนะฮะใช้น้ำตลอดปีนะครับ ตรงนี้ อายุอายุอายุไม้กฤษณาเนี่ยครับประมาณสิบแปดปีนะครับ ขนุนฮะสลับกันไปด้วยนะฮะ พื้นที่ ตรงนี้นะครับก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เพราะว่ามีต้นไม้นะครับ ไม้กฤษณานะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่นะครับปลูกแล้วก็ขายได้นะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจอีก อ่า แต่ปลูกแล้วต้องตัดขายนะครับ เพราะว่าเขาไปทำน้ำหอมนะครับ ไปกลั่นอย่างดีเลยนะครับ นี่ก็เป็นต้นประดู่นะฮะ นี่นี่ประดู่นะครับ ฝั่งนี้ก็ประดู่นะครับ ที่เรามองเห็นอยู่ตรงนั้นเป็นแทงน้ำที่ใช้ในบ้านนะครับ บ้านพักคนงานนะครับ มีสองท่านนะครับที่ อยู่ตรงนี้นะครับ พักประจำเลยนะฮะเฝ้าสวนนะครับ แล้วก็ดูแลครับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของสวนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าต้นไม้ต้นกฤษณาเนี่ยครับอายุประมาณสิบกว่าปีนี่ มันจะปรับเส้นผ่ารอบกลาง มันจะประมาณกี่เซนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ทีมงานวัดรอบ
สามสิบสองเซน
นะ สามสิบสองเซนนะฮะต้นนี้นะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ต้นนี้ สามสิบสอง สามสิบสองเซน
ไม่ใช่เดี๋ยวทารา แปดสิบเซนเลย แปดสิบเซน
เอาละ
ใช่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ครับท่านผู้ชมเอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่หันหันหันตัวเลขขึ้นให้
สายรัดตัวนี่ไม่เรียนมา
เออ เอาใหม่เอาใหม่
แปดสิบ
<laughs> อะไรนี่สี่สามสิบสองคืออะไร นิ้ว
<laughs> นิ้ว
แปดสิบเซนนะครับท่านผู้ชมนะฮะธารา นะครับ ดูผิดนะครับเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาดูต้นนี้ฮะต้นนี้ต้นนี้อีกสองต้นต่อสองต้นสองต้นสามต้นแต่มันก็มีต้นเล็กๆอยู่ด้วยนะฮะ บางต้นนะฮะมันมันโตไม่ทันนะฮะเพราะว่า
อันนี้ เจ็ดสิบ
มัน อันนี้เจ็ดสิบ
วัด
นี่เจ็ดสิบนะครับอันนี้คือ
วัด วัดระยะพื้นขึ้นมาหนึ่งเมตร
นะครับ เฉลี่ยแล้วก็จะมีต้นประมาณนี้เยอะพอสมควรนะครับ
อันนี้ เจ็ดสิบสี่
ไหน
เนี่ย เจ็ดสิบห้า
ไหนมือมือบังหรือเปล่า
นี่ไง
อ๋อนี่เหรอ
ใช่
อ่าประมาณนี้นะฮะ
เจ็ดสิบห้า
เนี่ยครับตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เจ็ดสิบเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่ประมาณนี้ครับ
เก้าเก้า
ครับผม เนี่ยต้นเล็กนะครับที่มัน อ่า ดูด กินน้ำตามที่ดินตามดินนะฮะมันไม่ทันมันโตไม่ทันต้นอื่นมันโตขึ้นแล้วก็ใบมันปกคลุมมันก็ทำให้ต้นต้นไม่โตก็มีนะฮะไม่ใช่ว่าจะมีแต่ต้นใหญ่นะครับก็สลับกันไปนะครับตรงนี้นะฮะเป็นราคาเหมานะครับก็ลองมาชมกันได้นะครับตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวไปดู
เป็นเส้นกลางเลย
ครับเส้นกลางนะฮะ ฝั่งนี้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ เจ็ดพัน กว่าต้นนะครับตรงนี้นะครับ บนเนื้อที่ยี่สิบไร่นะครับ เนี่ยครับตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายของธารานะครับก็มี เป็นจำนวนเยอะนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นต้นกฤษณานะครับแล้วก็ผสมด้วยขนุนพวก เนี่ยครับขนุนนะฮะแล้วก็ กระท้อนนะครับนี่
ตำบลคำตะโนด
ครับ เนี่ยครับขนุน ก็มีนะครับแล้วก็ กระท้อนเนี่ยครับ
คำตะโนดนะ
ท้อนนะฮะ พื้นที่ตรงนี้นะครับอยู่ตำบลคำตะโนดนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เนื้อที่ยี่สิบไร่นะครับตรงนี้
ข้าวปางหรือลิ้นจี่นะ
อ่าอันนี้มาอันนี้ อันนี้ลิ้นจี่ นะครับ
ต้นเลย
พื้นที่ตรงนี้นะครับก็เหมาะนะครับพัฒนาเป็นนะครับ ที่พักอาศัยนะครับเป็น เป็นรีสอร์ทสไตล์แบบในป่านะครับตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ซื้อไว้นะครับ เก็งกำไรก็ได้นะครับโซนนี้เพราะว่าราคาเนี่ยครับก็ลองมาคุยกับเจ้าของเขาดูนะครับเพราะว่า น่าจะลงได้พอสมควรนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับนะครับการตกลงระหว่าง ท่านผู้ซื้อกับท่านผู้ขายนะครับว่า จะ พอใจในราคา ไหนนะครับตรงนี้ นี่กระท้อนร่วงเยอะมากเลยครับ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เอา ไม่ได้เอาอะไรมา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 คุมนะฮะมันทำให้ โดนแมงเจาะ เนี่ย นะครับ เนี่ยต้นนี้อย่างใหญ่เลยฮะ เนี่ยไม้กฤษณาต้นนี้อย่างใหญ่เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปลงไปดูนะครับพื้นที่ที่ อ่า เนื้อที่ยี่สิบไร่เนี่ยใช้น้ำนะครับตลอดทั้งปีเนี่ยนะครับบ่อจะใหญ่ขนาดไหนนะครับตรงนี้ติดตามธารามาได้เลยนะครับ โฉนดนี้เป็นโฉนด คุดแดงนะครับนสสี่จนะครับหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์นะครับซื้อขายได้ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแปลงนี้นะครับแต่ว่าโฉนดต้องต่อกันนะครับสามใบนะครับ รวมกันแล้วเนื้อที่ก็ยี่สิบไร่นะครับตรงนี้ อันนี้เป็นมะไฟนะฮะ มะไฟพี่เขาก็ไม่ได้ดูแลนะครับเพราะว่า เนี่ยเนี่ย มะไฟเดี๋ยว ขออนุญาตชิมนะฮะ ขออนุญาตเจ้าของที่ชิม ตรงนั้นน่าจะเป็นระบบบาดาลนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ
เขาเหมาต้นละพันห้านะ
เหมา ราคาเหมานะครับต้นละพันห้านะฮะ นี่ตรงที่เราเห็นอยู่ตรงนั้นน่ะเป็น อ่าที่เป็นหย่อมอยู่ตรงกลางกลางบ่อนะครับเป็นเป็นอ่าเครื่องไดนะฮะไดน้ำนะครับสูบน้ำไปใช้นะครับบ่อนี้ใช้น้ำได้ตลอดทั้งปีนะครับ นี่ขนาดวันนี้นะครับวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็มีน้ำนะครับดูนะฮะตรงนี้นะครับ ลึกพอสมควรนะครับตรงนี้นะฮะ และนอกจากนี้นะครับระบบน้ำเราก็จะมีนะครับระบบบาดาลนะครับตรงนี้ เนี่ยครับ บ่อบาดาลตรงนี้นะครับก็ มีระบบไฟมาถึงแล้วนะครับเดินมาเรียบร้อยนะครับ ราคาเหมานะครับ ต้นไม้กฤษณาเนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งต้นนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมีอยู่ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ต้นนะฮะ ก็มีนี่ครับมีเนี่ยครับมังคุดนะครับปลาปลายนะครับตรงนี้ นะฮะ มังคุดก็หลายต้นนะครับตรงนี้ เนี่ยเนี่ยออกลูกแล้ว นะครับ ออกลูกแล้วไปจนสุดท้ายแปลงเลยครับมีต้นกฤษณาตลอดทั้งแปลงนะครับ
ข้างบน
อ่ะ เนี่ยครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับธาราอสังหาปราจีนนะครับพาท่านผู้ชมนะครับ เพื่อนเพื่อนพี่ๆนักลงทุนนะคะแล้วก็มิตรภาพ เอฟ ซี ธารานะครับที่กำลังรับชมช่องธาราเรียลเอสเตทนะครับซื้อขายที่ดินปราจีนนะครับ พามาชม ยี่สิบ ไร่นะครับเป็นสวนกฤษณานะครับมีสอง option ให้ท่านเลือกนะครับ option แรกก็คือซื้อยกแปลงไปเลยนะครับอ่าเอาเฉพาะที่ดินนะฮะแต่ต้นไม้เนี่ยไม่ให้นะครับอ่าราคา ยี่สิบ ล้านบาทนะครับยกแปลง ยี่สิบ ไร่ ยี่สิบ ล้านนะครับก็คือไร่ละหนึ่งล้านนะฮะ option ที่สองนะครับ เสียง option ที่สองก็คือนะครับเหมารวมครับไม้กฤษณานะครับก็สามสิบล้านบาทนะครับตรงนี้นะฮะ พาท่านผู้ชมเข้าชมเพียงเท่านี้นะครับธาราอสังหาปราจีนนะครับขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่ติดตามรับชมนะครับช่องธาราอสังหาปราจีนนะครับธาราเรียลเอสเตทครับซื้อขายบ้านที่ดินปราจีนนะครับโรงงานโกดังนะครับมีนะฮะติดต่อประสานงานทางธาราเข้ามาได้เลยนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับธาราอสังหาปราจีนนะครับขอขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ติดตามรับชมช่องธารานะครับขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับที่สอบถามนะครับ ไลน์สอบถามนะครับโทรสอบถามเข้ามานะครับ เป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับก็ขอขอบพระคุณอย่างสูงเช่นกันนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็อยู่ในต่างจังหวัดนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดโควิด สิบเก้า นะครับกำลัง จะซาลงนะครับแต่เราก็อย่าได้ประมาทนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็ต่างจังหวัดนะฮะแต่พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนั้นจะเดินทางกลับมาเนี่ยค่อนข้างจะลำบากนะครับก็ ธาราอสังหาปราจีนนะครับเป็นกำลังใจให้อีกหนึ่งดวงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณครับ